โดนครับ สวยครับ สวยครับ ไปครับลุยต่อครับ อยู่ลึกนะครับเนี่ย เดี๋ยวลุยต่อครับ แบงค์วันนี้พาเกือบพาช่างแบงค์มาแห้วครับวันนี้ช่างแบงค์ได้
สวย
วันนี้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวแรกเลย
ตัวแรกนะครับโอ้
เปิดตาเลยเปิดตาตัวแรก
เปิดตาปืนนะครับนี่สายสวยครับเกือบโลครับครับ เอ้ยเท่นะครับไปเดี๋ยวไปจัดต่อครับน้ำวันนี้แห้งๆครับ น่าจะมีตัวครับ น้ำอย่างนี้น่าลุ้นนะ
น่าลุ้น
มันมาเป็นแอ่งๆเว้ย มาเป็นแอ่ง
มาคู่กันนะ
ใช่น้ำทู่ๆเลยนะมาคู่สองตัวอย่างเงี้ยมา เห็นข้างล่างเป็นเหมือนกับเขาเรียกขี้โคลนป่ะดำๆว่าย เต็มที่ ข้างในไม่มี
มีแค่นี้ตรงนี้นะ
มีแค่ตรงปากท่อแค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเลาะคลองนู้นต่อปลาช่อนน่าจะเยอะ ไม่มีน้ำมันเป็นสีสนิม
เนี่ยเฝ้าแถวเนี้ย
เอา เดี๋ยวเฝ้าตามเนี่ยตามหัวโค้งเมื่อกี้ จอดปลาช่อนตัวเลอะเลย สวยอยู่ครับ นี่ครับ สวยครับ นะครับลุยต่อครับนี่ครับหมายน้ำ จะแห้งแล้วครับ โอ้ดิถ่ายคลิปอยู่ ตัว
ไม่เงาดำๆตรงนั้นนะมัน
ใช่เหมือนปลาเลยพี่ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นอะมองหลายรอบแล้วเหมือนมันออนอยู่อะ
นี่ยิงเข้าปาก
นะครับ โอ้ยยิงเข้าไปแล้วครับโชว์แผ่นๆนะครับ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ยล่วง
เฮ้ยจะล่วง
โอ้ล่วง
ปากก็ลอยไม่ได้
นะครับ
นี่
นะครับเอ้ย
ปากหายไปไหนอะ
โอ
เนี่ยผมก็ซ้ำ
ปาก
้
มันเบี้ยวแล้วพี่
ด้วยปากเดียวมัน
โอเคครับไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ ได้คนละเอ้ยเดี๋ยวใครไม่ได้วะเนี่ย
พี่เกมผมแข่งน้ำโค้กกันอยู่เนี่ย
อ้าวโดนแน่
โค้กกันด้วยนะครับ
เออแข่งโค้งกันด้วย
เขาไปไหนแล้วพี่
โดน นู่นเขาไปข้างหน้าแล้ว
โอ้ยอย่างนี้โดนแล้วผมแน่เลย
ไปลุยต่อ โดนป่ะ
ยิงตัวใหญ่ตัวเล็กพี่
เออ
ตัวใหญ่ทั้งเป็นโลเลยมันอยู่คู่กันเลยผมก็ยิงตัวใหญ่โดนตัวเล็กเฉยเลย
มาดูดิ
พี่เกมมีคนซื้อน้ำแล้วเหรอพี่ พี่ได้จะได้ซื้อน้ำแล้วนะ
เฮ้ยแข่งกันนะเว้ย
ได้แล้วผมได้หมดแล้วเนี่ย เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยววัดไซส์
ดึงดูดิดึงดูดิ
โอ้โหพี่ผมยิงตัวใหญ่โคตรใหญ่อ่ะลอยขึ้นมาหน้าเขียว
เอาปลาหลุดไป
ถือดิ ไม่เอาเพื่อนกูอะ
หลุดตรงไหน หลุดไปแล้ว
เออโทรศัพท์อยู่ที่ตัวนะเฮ้ย
อยู่วะ
ปลาเค็ม
เอ้ย ไปไอตัวนี้ไม่นับเฮ้ยปลาเค็มไม่นับ
นี่ตัวใหญ่แบบฝ่ามือสองอันเลยพี่
We going on vacation. Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. And I want it more, more, more. We going on vacation. Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. And I want it more, more, more. We going on vacation. Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. And I want it more, more, more. We going on vacation. Girl, I got you so. And it's all about me, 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 me. And I want more, more, more.